อิดานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะ ชะสัพพยุตระปัญจสทาธิกานิดเวสังวัชระสหัสสานิติกันตานิ ปัจจุปันนกาลวเสนะ อัสสยุชมาสัสสะ อัฏฐารสมังทินัง วารวเสนะปนะมุทวารโรโหติ เอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานา ศาสนายุกาลกนะนาสัลลเคตบา อิโตปรังสกจังธัมโมโสตโพ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ ล่วงแล้ว 2566 พระวัสสา ปัจจุบันสมัยตุลาคมมาส สุรทินที่ 18 วันนี้วันพุธ เป็นปัจจุบันวารพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่วันเสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น มีในอันพุทธศาสนิกบริษัททั้งหลาย จะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ เบื้องหน้าแต่นี้ ขอจงตั้งสมนาหารจิต ฟังธรรมภาษิตที่จะได้แสดงต่อไปโดยเคารพเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อัจฉิทบุตติงเมธาวิง ปัญญาศีลสมาหิตัง เนขังชัมโพนทัสเสวะ โกตังนินทิตุมระหติ เอวาปินังปสังสันติ พรัมมุนาปิปสังสิโต ติอีณบัดนี้ อาตมภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในการณวสิกกถา ว่าด้วยการณวสิกชน คือบุคคลผู้เป็นไปในอำนาจแห่งเหตุ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี ส่งเสริมกุศลบุญญาราศี ในสัมมาปฏิบัติ ของท่านพุทธศาสนิกบริษัท ตามสมควรแก่เวลา คำว่าการณวสิกะ แปลว่าผู้เป็นไปในอำนาจแห่งเหตุ หมายถึงผู้รู้ความควรไม่ควรจะประพฤติ ในกิจจานุกิจทุกประการ บุคคลเช่นนี้ ถึงอุบัติในกำเนิดคนทุกข์ยาก อย่างไรก็ต้องกลับได้ความเจริญในภายหลัง เพราะคุณสมบัติคือความเป็นการณวสิกะ อันบริบูรณ์อยู่ในตนนั้นเป็นเครื่องหนุน ไม่จำต้องกล่าวเลยว่า ถ้าบุญญาภินิหารแต่หนหลัง ชักนำมาให้อุบัติ ในตระกูลสูง มีฐานะถึงที่ปรินายกแห่งพหูชนคนหมู่มากแล้ว จะไม่นำความร่มเย็นเป็นปกติสุข มาสู่ตนและคนทั้งหลายได้ เหตุนั้น บุคคลผู้พร้อมด้วยคุณสมบัติอย่างนี้ จึงเป็นที่ยกย่องเชิดชูในสมาคม ของสัพพุริสชนคนดีทั้งหลายในทุกยุคทุกสมัยเรื่อยมา ในคัมภีร์อรรถกถาชื่อปรมัตถโชติกา แสดงคุณของบุคคลผู้สามารถจะเป็นการณวสิกะนั้นไว้ว่า ปุญญวันตานามะการณวสิกาหนติ แปลว่า ชื่อว่าผู้มีบุญทั้งหลาย จึงจะเป็นการณวสิกชนได้ คำว่าผู้มีบุญนั้น ถ้าอย่างสามัญชนคนธรรมดา เพียงชั้นข้าในขอบขันธสีมา จะถือเอาเพียงการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา อย่างทั่วไปก็เห็นจะเพียงพอแก่ฐานะ คืออาจเรียกว่าผู้มีบุญได้ ถ้าถึงชั้นเป็นพระราชามหากษัตริย์หรือจักรพรรดิราชแล้ว ก็ต้องกำหนดด้วยทศพิธราชธรรม หรือจักรวรรดิวัตร จึงจะชื่อว่าทรงมีพระบุญญาธิการ และดำรงพระองค์ในฐานะเป็นการณวสิกบุคคลได้ เทียบด้วยห้วยหนองคลองบึงกับทะเลมหาสมุทร น้ำเมื่อเต็มที่แห่งห้วยหนองคลองบึง ก็ต้องเรียกว่าน้ำมาก เพราะเต็มขนาดเท่าที่ห้วยหนองคลองบึงจะพึงบรรจุได้ ส่วนมหาสมุทรทะเล ถ้ามีน้ำเท่าขนาดที่มีในห้วยหนองคลองบึงเท่านั้น ก็ต้องครหาว่าน้ำนั้นน้อยนักหนา ไม่สมแก่ความเป็นมหาสมุทรทะเล หรือเทียบด้วยการรักษาสิกขาบทของบรรพชิต กับอุบาสกอุบาสิกาก็ในเดียวกัน อุบาสกอุบาสิกา ถ้าทำให้บริบูรณ์ในศีลสิกขา5ข้อ ก็เรียกว่าเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศีลได้ ส่วนบรรพชิต ถ้าทำให้บริบูรณ์ในศีลสิกขา5ข้อ อย่างอุบาสกอุบาสิกาเท่านั้น ที่ไหนจะได้ความสรรเสริญในศีลสมบัติ ที่แท้ต้องครหาว่ามีศีลวิบัติไม่สมแก่ความเป็นบรรพชิต อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน พระเจ้าแผ่นดิน จะได้ชื่อว่าทรงมีพระบุญญาธิการ ก็เพราะทรงประกอบกุศลกรรมอย่างพิเศษกว่าสามัญชนทั่วไป ถ้าทรงประกอบอย่างสามัญชนทั่วไปเท่านั้น ก็ไม่พ้นครหาว่าไม่สมแก่ความเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เพียงอย่างสามัญชนทั่วไปนั้น เราทั้งหลายก็เห็นอยู่ว่า ถ้าน้ำใจไม่รักในคุณความดีมั่นคงแล้ว ที่ไหนจะทำไปได้ตลอด คะเนน้ำพระทัยของพระเจ้าแผ่นดิน ที่จะทรงประพฤติให้บริบูรณ์ในทศพิธราชธรรมดูเถิดว่า หนักแน่นกว่ากันสักเท่าไร ความเป็นผู้มีบุญและความเป็นการณวสิกชน ผูกพันกันไปเป็นชั้นๆด้วยประการดังว่ามานี้ อันการณวสิกชนนั้น ย่อมประกอบด้วยคุณพิเศษเป็นอเนกประการ ทั้งคุณสมบัติเหล่านั้น ยังยิ่งและหย่อนกว่ากันตามฐานะไปเป็นชั้นๆอย่างนี้ ซึ่งจะนำมากล่าวเสียให้จบนั้นไม่ได้ ในที่นี้ จึงจะเล่าไว้โดยเอกเทศ สุดแต่ขอบเขตแห่งความรู้ของผู้แสดงจะยังได้ ถ้าแสดงไปไม่เห็นเป็นมหัศจรรย์ สมด้วยคุณของท่านผู้เป็นการณวสิกะนั้น ก็ขอให้ทราบว่าเป็นความบกพร่องของผู้แสดง เหมือนหนึ่งว่ามหาสมุทรเป็นของลึก สัตว์เล็กสัตว์น้อย ยังลงได้ไม่ถึงเอง ที่แท้มหาสมุทรยังลึกจนไม่รู้ที่จะประมาณ เบื้องต้นนั้น ได้ยกบทบาลีพระพุทธนิพนธ์ ที่มาในพระคัมภีร์ขุททกนิกายธรรมบทขึ้นแสดงว่า อัจฉิทธวุตติงเมธาวิง ปัญญาศีลสมาหิตัง เนกขังชัมโพนทัสเสวะ โกตังนินทิตุมรหติ เอวาปินังปะสังสันติ พรัมมุนาปิปะสังสิโต แปลความว่า บุคคลผู้เป็นปราชญ์มีความประพฤติหาช่องที่จะต้องติมิได้ ตั้งอยู่ในปัญญาคือความฉลาดรู้เท่าเหตุผล และศีลคือความประพฤติตนตามระเบียบของหมู่คณะ ใครเล่าจะควรตำหนิบุคคลนั้น ซึ่งมีบริสุทธิ์ดุจทองชมพูนุชทั้งแท่งได้ แม้เทวดาก็ย่อมชม ถึงพรหมก็สรรเสริญ ความแห่งพระพุทธนิพนธคาถานี้ ย่อมบ่งให้ทราบถึงการณวสิกบุคคลได้อย่างชัดเจน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ผู้ทรงคุณานุภาพอย่างประเสริฐ ปรากฏพระเกียรติคุณไปทั่วภาคพื้นมหาปฐพี ด้วยพระบารมีอันได้บำเพ็ญในกิจจานุกิจ ตามพระราโชบายตลอดรัชสมัยแล้วนั้น เว้นพาลชนคนเขา หาน้ำใจเที่ยงต่อสุจริตยุติธรรมมิได้ สัพปุริสชนบรรดามีทั้งนั้น ย่อมจะรู้ได้ทั่วถึงกันว่า พระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้ กอบด้วยพระคุณสมบัติแห่งปราชญ์อย่างไร ความที่พระองค์ทรงพระคุณานุภาพถึงเพียงนี้นั้น สันนิษฐานไปตามที่ทราบมาก็ได้ความว่ามีเหตุให้เป็นไปอย่างนั้นจริง ด้วยว่าน้ำพระทัยนั้น รักในทางแสวงหาความรู้ เป็นอุปนิสัยติดพระองค์มาเป็นทุนเดิม ครั้นทรงเจริญด้วยพระชนษาสืบมา เกิดพระราชศรัทธาออกผนวดนั้น ก็ทรงพระวิริยะอุตสาหะในการเล่าเรียนพระธรรมวินัยจนแตกฉาน ชำนาญในภาษาบาลีเป็นที่ปรากฏ ทั้งเคร่งครัดในสิกขาบทน้อยใหญ่ทุกประการ นอกจากความรู้แตกฉานในทางพระศาสนาดังว่ามานี้ พระองค์ยังสนใจศึกษาภาษาต่างประเทศ จนสามารถใช้สื่อสารได้อย่างดีเยี่ยม ตลอดถึงวิทยาการสมัยใหม่อันใดในขณะนั้น ก็มีพระทัยใส่ใจศึกษาทั้งหมด อันพระราชจริยาที่ได้บำเพ็ญเรื่อยมาดังนี้ ทางหนึ่ง ก็เหมือนว่าทรงเตรียมพร้อมพระองค์ สำหรับจะรับพระราชภาระอันหนักในการภายหน้า ข้อนี้จะอยู่ในพระทัยที่ทรงคะเนไว้หรือไม่ก็ตาม แต่การก็เป็นไปดังนั้น คือเมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระเชษฐาเสด็จสวรรคตแล้วนั้น พระบรมวงศานุวงศ์และมุขมนตรีทั้งหลาย ก็กราบบังคมทูลอัญเชิญให้ทรงลาผนวด เพื่อเสด็จขึ้นครองราชย์ สืบต่อไป ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชจริยาที่ได้บำเพ็ญมา ซึ่งเหมือนหนึ่งว่าทรงเตรียมพระองค์เพื่อการนี้ ครั้นถึงคราวจะต้องขึ้นเสวยราชสมบัติตามประเพณีการปกครอง ก็ปรากฏว่าทรงทำได้อย่างดี ด้วยพระองค์ทรงเข้าถึงน้ำใจของอาณาประชาราษฎรของพระองค์ ว่าเป็นอย่างไร เพราะได้ทรงคุ้นเคยมาก่อนในคราวทรงผนวด ด้วยทรงทราบความเป็นไปของกระแสการเมืองโลก เพราะได้ติดต่อสอบถามกับชาวต่างประเทศด้วยพระองค์เองเสมอมา เป็นอันกล่าวได้ว่า ทรงทราบตลอดทั้งเหตุการณ์ภายในและภายนอกพระราชอาณาจักร ด้วยพระปรีชาสามารถอย่างนี้เอง ในขณะที่ประเทศ โดยรอบ ต้องการจะปิดประตูตาย ไม่ยอมติดต่อเกี่ยวข้องกับชาติตะวันตกทั้งหลาย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าแผ่นดินสยาม ก็กลับเปิดประเทศต้อนรับชาติตะวันตกเหล่านั้น ด้วยพระราโชบายอย่างแยบคายสุขุมคัมภีรภาพ จึงนำพาสยามให้รอดพ้นจากปากเหยี่ยวปากกาตลอดมา พระราชจริยาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตามบันทึกที่มีมาให้ได้ทราบกันนั้น ทั้งจากชาวต่างประเทศโดยเฉพาะข้างตะวันตกก็ดี จากชาวสยามที่คุ้นเคยใกล้ชิดกับพระองค์ก็ดี เห็นลงเป็นทางเดียวกันว่า ถึงจะมีพระราชอำนาจเป็นอิสระในพระราชอาณาเขตทั้งสิ้นก็ตาม พระองค์ก็มิได้ทรงถือเอาข้อนี้ เป็นเหตุให้ทรงประพฤติสิ่งใดตามพระอำเภอพระหฤทัย ทรงรับฟังคำชี้แนะ และประกอบพระราชกรณียกิจด้วยพระหฤทัยมุ่งประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎรตลอดมา ธรรมเนียมหรือกฎหมายใดๆเป็นส่วนที่ล่วงสมัย ก็ทรงปฏิรูปเปลี่ยนแปลงหรือผ่อนผันไปตามรูปการ เช่น ในเวลาจะเข้าเฝ้า ถ้าเป็นฝรั่งก็ให้เข้าเฝ้าแบบธรรมเนียมฝรั่งได้ หรือถ้าเป็นชาวจีนก็ให้เข้าเฝ้าแบบธรรมเนียมจีนได้เหมือนกัน ทั้งหลายเหล่านี้ แสดงให้ทราบความที่พระองค์ทรงเป็นการณวสิกชนอย่างสมบูรณ์ ไม่มีข้อที่จะตำหนิในทางหนึ่งทางใด ควรแต่เฉพาะความยกย่องพระราชจริยาให้ปรากฏทั่วไปเท่านั้น อันการณวสิกตา ย่อมมีในสันดานของผู้มีบุญญาภินิหาร ดังในพรรณนามาด้วยประการฉะนี้ วันนี้ เราทั้งหลายได้มาพร้อมกัน เพื่อแสดงออกซึ่งกตัญญูตากตเวทิตา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏ วิทยมหาราช ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ สำเร็จเป็นหิตานุหิตประโยชน์ แก่พระราชอาณาจักรสยามหรือประเทศไทยในปัจจุบัน ตามเยี่ยงอย่างสัปปุริสชนคนดีทั้งหลาย ซึ่งเมื่อได้ระลึกถึงอุปการะคุณ ที่บุพการีบุคคลได้ทำไว้แก่ตนเข้า จะโดยทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม น้ำใจก็ซาบซึ้งในพระคุณ หวังการกระทำตอบแทนอยู่เสมอ อันกตัญญูตากตเวทิตานั้น ท่านพุทธาธิบัณฑิตทั้งหลาย สรรเสริญว่าเป็นภูมิของคนดี อาศัยคุณคือความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นฐานรองรับอย่างนี้ ย่อมจะก้าวไปในคุณความดีสูงขึ้นไปได้ จึงขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของท่านทั้งหลายในโอกาสนี้ด้วย เทศนาปริโยสาเน ในอวสานเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนา ขออานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัย และกุศลธรรมสวนามัยที่ท่านทั้งหลายได้ทำไว้ดีแล้วนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย อำนวยอวยพรให้ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติ ตลอดทิพาราตรีการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามา พอสมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวะตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง